ันนี้ครับเรามาเล่นเกม j o ก u s y the Evolution v e r s Beta กันทีนี้ต้อนรับสู่ Tokusy the Evolution Beta นะครับก็คุณมากที่คุณช่วยที่จะเล่นเกมในวันนี้นะครับก่อนที่วันที่8มีนาคม2016นะครับซึ่งเป็นวันที่ปลดไย <c oughs> วางจำหน่ายนะครับซึ่งพวกเราเนี่ยได้ชวนคุณที่จะแชร์วพวกประสบการณ์แล้วก็ ฟีดแบ็ต่างๆที่ t h e d i v u s i o n g a m e c o m เบต้าซึ่งเขาบอกประมาณว่าซึ่งใน beta เนี่ยมันเหมือนเป็นที่เขาหันมาเรียบร้อยนะฮะหันแบบว่าเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับพวกแบบข้อมูลต่างๆพวกคอนเทนต์ที่มันจะอยู่ในคอนเทนต์เดอะเด i ิวชันนะอันนี้เราแปล <laughs> ไม่ค่อยโอเลยนะ mm hmm. เพราะว่าปกติเราจะแปลจากไทยเป็นอังกฤษในบล็อกส่วนตัวแล้วครับก็ ถ้าอยากจะรู้พวกซีเค็ตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพวกเนเรื่องต่างื้อเรื่องต่างๆเนะนั่นแหละฮะต้องเล่นในเวอร์ชันจริงเท่านั้นเขาบอกประมาณนี้งั้นเราข้ามกันเลยฮะเกมรังเก e อังกฤษนะฮะโชว์ s u b เต t l e เถอะหรือไม่ต้องโชว์ดีถ้าจะไม่โชว์ก็เล่นรับพานะฮะไบเนสก็เรียบร้อย เฮ้ยทุกทุกคนเราเป็นฮังก์อินดี้นะฮะวันนี้เรามาเล่นฮะวันนี้ครับเราอยู่ที่นิวยอร์กกันดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่นอนมันมีหิมะตกเต็มไปหมดเลยเลสเกมเดททิพอันนี้เกิดว่าสอนมั้งอ้าวแล้วมันเหมือนว่าช็อตเลยมือนเนี่ยเอาละวิธีการยิงแน่นอนกดเอ็กก่อนเพื่อที่จะเข้าโคเวอร์โอเค เราฆ่าไม่ได้ฮนะเฮือเฮือยิงไม่ได้อันชาร์จผสมยังไงเนี่ยอันนี้ละ่ะ secondary. ก็สามารถใช้อาวุธที่สองได้แต่การกดสามเหลี่ยมอา่าเบสิกครับเบสิกเนี่ย <basic S 1> ะอะ๋มีการเล็งได้ด้วยนนเดี๋ยวปรับสปีดดีวกว่าต่อไปสกิลอยใช้ได้ด้วยเหรอเน,นี่ยวิธีนนการใช้ RPG ให้กด อกดตาร์ทหรือว่ากด L1 R1 เือที่จะใช้สกิลหนึ่งสกิลสองอ๋อ,อต้องเซ็ตก่อนนะฮะขามไม่ได้ด้วย <laughs> ปล่อยให้ดูไปก่อน,นะะเนอะเซ็ตไปแล้วไม่รู้น่าจะเป็นเมดิคอลระดับโหมีสกิลตี้มีกมีสกิลด้วยโหสุดยอดมากเป็นเกมแนวอะไรกันไหมเนี่ยเกมเนี่ย <laughs> ต้องรอก่อนนะฮะ อันนี ite, ้นะถ้าอยากว่าโจมตีพวกศัตูรี่อยู่ไกลๆเนี่ยก็ใช้ระเบิดกว้างมาเลยฮะแล้วกดอันสองระเบิดสิฮะอันนี้นะถ้ากำลังชีวิตลดลงเนี่ยแล้วก็ใช้เมดคิดซะเดกดขวาแล้วก็ใช่อ๋ออย่างนี้เอง แล้วน <vapor> ี่จะเปิดอีก open w มปก็อ๋อกดปุ่มทัชแพดนะฮะตรงนี้กดปุ่ม e l ็ก t นะครับสามารถเลยว่าจะไปตรงไหนอะไรยังไงทำไมมันไายเทคขนาดนี้เนี่ยโอเคเอากระตุกครับกระตุกจบแล้วใช่ไหมโอเคเอาละจะให้คุณรอดชีวิตนี้ เกนี้ฮะบีแค่ฟิลอาดเด็บแอนด์กูบบลาเราระวังเอาไว้ดีๆนะโชคดีนะเพื่อนโอเคฟิปเอาเมลดีกว่าเมลดีกว่าฮะแลนดอมขี้เกียจละเอานี้ดีกว่าเท่ดีฮะคอนเฟิร์มเลยขี้เกียจปรับแต่งอะจยากเล่นแบบเสียบแล้วหัวดะ อ้าวอะไรเนี่ยเฮ้ยเราเล้วนจะต้องการแกนะเว้ยเฮือเดินมาละตัวเราเองแคมสุดดูเนี่ยฉันโอเคอยู่เนี่ยี้อยาให้ไปหาบูชาการมากเลยแล้วต้องเข้มแข็งมาเลยเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ ดูดิมันคืออะไรแมนฮัตตันทอมคริสีดีดิวิชันเบต้าอะไรเนี่ยภาพสวยเวอร์ฮะดูข้างล่างดิมันมีคนตายันจำนวนมากเลยดูว่าแล้วต้องอยู่ใกล้ใกล้ๆกันเืมเย้ยอะอะหรือไะ เตรียมประสูติให้ดีๆล่ะโอเคตอนนี้เกำลังจะลงข้างล่างแล้วเอาละอยู่ใกล้ๆกันเข้าไว้โอเคโอ้โหมาละมาละอะไรเนี่ยอันนี้ล่ะโอ้โหมีคนมาแล้วฮะสาวตาบอดเฮ้ยวันดีออกไปเดี๋ยวนี้เลยรู้เปล่า ฝั่งไม่ออกแล้วโอเคเอาลูกประมาณว่าให้ไปตรงตรงตึกให้ได้ฮะชัวร์ขันชานากเปลี่ยนใหม่เป็นเดี๋ยวแป๊บนึงง่เซตติ้งก่อน นื่องจากว่าการเคลื่อนไหวค่อนข้างช้านะฮะเป็น 60... 60เลยนะฮะไม่รู้จะได้หรือเปล่าแล้วก็ก็ยังช้าอยู่นะแต่ไม่เป็นไรไปตรงฝั่งนู้นเลยเอืออ๋อมันจะหน่วงนะฮะเกมนี้ ต้องเข้าใจโอเคเกมนี้มันหน่วงไงไม่รู้อ่ะมันดีเลยด้วยอันตรายฮะเกมนี้น่าซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้หน่วงอย่างนี้เล่นม,มันไม่ตามมืออ่ะเออจริงๆอันนี้ก็กระโดดตบ่ะคุยดีกว่าวีเพเยอร์อ๋อน่าจะเป็นคนมั้ง เอ้ยวันดีอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ออกครับเราไปตรงนี้ดีกว่าสุดภารกิจก,กระโดดไม่ได้โถเอ้ยอ่ะมาเหาแล้วอะไรเนี่ยขึ้นไปไม่ได้มีสกิลให้ไหมเนี่ยโอเคมีสกิลนะฮะเอาสกิล i ี y ก่อนใส่ตรงนี้ ่ากระโดดไปสิฮะไปไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเดินๆเนี้ยวิงๆๆๆ่งวิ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 ่งอะไรนะพันเก้าหกเก้าหกซิกโฟนี่นจะเป็นภูคนนะฮะอันนี้นนละ่ะโอเคฮะเจอแลๆๆ้วเจอแล้ววิ่งไปเลยมาติกเชียลเลยก็ไม่รู้ <c oughs> แลวนี่ล่ะนกบินว้าวตื่นข้นเหมือนแมวเลยใกล้ถึงแล้วใช่ไหมมันวิ่งต่อไปฮะูผมว่าไม่มีอะไรหรือเปล่าเชลซีนี่บอกเหมือนเกมอาร์บีจีเลยเนี่ยทาาอย่างเงี้ยโอเคฮะตรงไปไเลย เจออะไรไหมก็ไม่เจอเหมือนเดิมโอ้โหมีนี่ยดอเเนี่ย,เ,คครเ,ย,เ,ยเราต้องไปเชลซีใช่ไหมดิสค<ม>ัฟเวอร์เชลซีได้400 xp โอเคเจอแล้วฮะเราต้องเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ยนะโอ้โหเปลี่ยนมีด้วยมีด้วยเรารู้คืออะไร เป็นไงเอาไป <c oughs> ออไม่คิดไปแล้วนี่ล่ะ <c oughs> อะไรก็ไม่รู้มันพูด <c oughs> เราต้องเดินไปเลยฮะ <c oughs> ของไม่มีมั้ง <c oughs> เอาเปลี่ยนเป็นนี้ก่อนนี่ๆโอเคเป็นเซวิลิพาซ่า นี่เราเดินเดินไกลมากเลยนะฮะตรงยังไงกันแน่เนี่ยโอเคมันโอเคอันนี้ล่ะไกลมากฮะเกมนี้เหรอนานหรือเปล่าเวลสเซิร์ชโอ้มีมีแกได้ด้วย กดโอคือหอขึ้นต้องเรียนรู้ในการบังคับนะฮะไม่มีการสู้อะไรเลยมีแค่เดินไปอย่างนี้เนี่ยนะโอเคฮะดูดิเกิดอะไรขึ้นมีแค่สีแดงด้วย Alert intercepting JTF radio traffic รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในนี้ออนะครับมีการต่อสู้ครับโอเค มานี้ถนัาดฮะโอ้โห้อโดนไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิดเอามายม่อย่างเงี้ยเอออาเดียวมีอะไรไหมเจออะไรไหมครับไม่มีไม่มีเงินไปไม่มีนะ กดเอ็กต้องกด X ใช่ไหมในเกมเนี้ยอ้าวอ้าวกดกดพิษกดพิษเราสายผูฮะเฮ้ยกดพิษเนี่ยเขาขนเลยฮะแล้วไงมีอะไรต่อไหม ยิงดิฮะกวอะไรอะมาวิ่งเ้ฮือโอเคตาดิฮะนัและเอาดิเอาดิเฮือโอโห้เฟรมากโอเคไม่ต้องบอกรอกกำลังหมินจะแย่โอ้โอ้โอ้หโอ้หโอ้หโอ้โอ้หโอ้เกตออพ ต่อไปมีอะไรต,ต่อดูดิว่าระเบิดนี้กดยังไงอยากรู้เหลือเกินอนอนเบอร์ดี้ยังไม่มีต่อไปเบริเบร,เบร,เบร์นเบต้านั่นนะโอเคฮะวิ่งไปได้เลยเลยแล้วนี้ลน่ะไม่มีไม่มีคราวนี้คนโอเคอยู่ ตอนนี้เคยอยู่ในเนี้ยเลื้ไปแ,แล้วเข้ารู้สึกว่ามันจะอยู่ในช่วงการต่อสู้อยู่นะะ Secure โอเคฮะต้องป้องกันใช่ไหมเนี่ยงานป้องกันเราถนาดนะัดฮะใช้ปืเนเอ็มโฟร์เวันดีกว่าโอเคจารละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้กดผิดกดพิดกดพิดอีกแล้วเดี๋ราในการสู้กันเฮียเฮือยเสร็จเรียบร้อยกดระเบิดยังไงวะเนี่ยเรียบร้อยอีกเฮือยเฮือยโอ้โหเอาเดียะ เฮ้ยเฮ้ยมีลูกี ru ้เฮ้ยเฮ้ยเฮพลัง HP ลดนะฮะเอาดิกควนตีนใช่ไหมกวนตีนใช่ไหมเกมนี้ดีอย่างมันมันเล่นได้ดีเร็วอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงรู้สึกว่ามันจะ ไม่เร็วพอฮะขอเป็นคอนโทรลจะดห้าเลยน่าจะเร็วขึ้นนะโอเคเราขึ้นละมมันต้องอย่างนี้ดิเจ็ดห้าตอนแรกแค่สิบห้านี่แบบเร็วลายมากตอนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีโหลดรีโหลด ี๋ยวก่อิงแกเรือเรือเราต้องสู้ใช่ไหมนะ,จะเจอเดอบอสเข้า,าแล้วอันนี้น่าเป็นคนมัง้งเออเนี่ยของของแท้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรไหมเด้อเด้อเด้อเดี๋ยวไปไปไป อ๋อดีฮะไม่รู้ว่าระเบิดต้องกดยังไงเนี่ยการหนึ่งนะโอ้โห้เรือโอ้นั่นแหละฮ่าฮ่าฮ่าเรือเรือเรือโดนี่ยฮะเยบร้อยเราบุกคนเดียวใช่ไหมดิ ดามิชนนกัฮะเอาได้อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราไปตรงภารกิจก่อนอยู่ตรงนี้กระโดดตรงนี้ไม่ได้ฮะงั้นกลับไปก่อนโอเคลงใช่ไหมอ่าเข้าเซฟโซนแล้ว ในนี้ก็จะใช้พวกสกิลแล้วก็ยิงอะไรไม่ได้นะฮเจออะไรเนี่ยเอจนต์ <Agent. S 1> ตอนนี้อยากให้โชว์พวกคนในนิวยอร์กตรงเนี้อยอารมณ์ประมาณ <c oughs> ว่าตอนเนี้ยเราเข้าเนี้ยเสร็จแคเซฟโซนล้ว

เ,ขขอเอาอเราประมาณว่าอยากให้ไปตรงนู้นอัน <c oughs> นี้คือซัพนรกละอ่ะาก็ไปนี่ครับฟิชั่นคอมพิวเตอร์แล้วเราก็ไปฮะอันนี้น่าเป็นพวกแบบภารกิจหรือเปล่ามีบุญอัพด้วยโอเคคืออะไรเอ่ยเป็นเกม RPG ์พีฉันโคตร RPG เลยฮนะนี้ มีเก็บอาวุธอะไรด้วยและนี่นะก็คงไม่มีนะเดี๋ยวเราไปตรงจุดนี้ก่อนมันก็ไม่น่าจะมีโอเคเจอละเจอละก็เปิดนี่ก่อนนะมีนี่ไหมโชว์เหะจะได้แบบแปลได้ไม่เป็นไม่เป็นไรมาก ตอนนี้ security เนี่ยเราต้องการความรักอยู่เจดีเอฟเนี่ยรักคนเขาสามารถสร้งอะไรได้เกิดอะไรโอเคมันน่าจะมีเกี่ยวกับทุก j จ f นะฮะแล้วก็สำรวจไปเรื่อยๆเลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแร้วก็ว่าวิงเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ คือเป็นต้นต้นเหงือกไวรัสนะฮะโอเคอันนี้เราก็ไม่มีฮะกลับไปโอ้ฉันรู้ว่ามีอะไรอ๋อนี้จะเป็นพวกขายของหรือเปล่าวะนะฮะขายของจริงด้วยแต่เงินไม่พอไม่มีนะมีมีสต็อกเออข่าวร้ายวะใช่ไหมเฮ้ ก็ร้ายะตอนนี้ก็ออกไปไม่ได้ให้ตายดิขาข้าเนี่มันคตอเจ็บเลยมันไม่เหมือนเดิมแล้วเราไม่มีไอเดียแล้วที่จะอยู่ในสนามต่อสู้ชั้นสู้แล้วก็อยู่ในบทแต่มันระยะที่เราจะจะนินาการคุณรู้ไหมเราต้องอยู่เข้าใกล้แล้วมันไม่ดีอะไรไหยมันใช้อะไรไม่ได้เลยฉันโดนติด มันคือคนของฉันมันคือวันอ้าเฮ้ยฉันต้องการโอเคโอเคนั่นแหละมันกำลังเข้ามาอย่าให้เขาเข้ามาล่ะมันเหมือนว่ามีบางคนกำลังเข้ามาฮะใครก็ไม่รู้เือเดินกับผมกับเพกโอเคภารกิจเรียบร้อยมิชั่นคอมพิวเต์เร็วจังดีสต็อกมีด้วยเหรอโอเคเปิดเปิดแล้วได้เลยโอ้โหสุดยอด เฮ้ยดูดิอันนี้น่าเป็นพวกภารกิจหรือเปล่าอันนี้อะไรก็ไม่รู้มีมีไซมิชั่นด้วยเจ๋งว่าอันนี้ล่ะออสเวนเดอร์อันนี้น่าจะเป็นพวกอาวุธนะมีสเตชด้วยคืออะไรเอ่ยสเตชเอ็มดีอื้มดีอะ ไฮเทคอยู่วะก็พอเล่นแค่นี้ก่อนนะ